ฮัลโหล ขอบคุณค่ะอ่ะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราให้ตัวแทนนักแสดงนะคะ กับตันและไว้นะคะ พูดอะไรกับแฟนคลับสักนิดนึงค่ะ
พูดไม่ถูกเลยอะเยอะมากครับ ดีใจที่สุดเลยที่ทุกคนมาวันนี้ พูดอะไรไม่ออก ซึ้งซึ้งเลย
ก็สำหรับผมนะครับ ก็เป็นตัวแทนของทุกๆคนเลยนะครับ ที่จะ กล่าวคำว่าขอบคุณทุกๆคนเลยนะครับ ที่อุตส่าห์มาเชียร์พวกเรา แล้วคอยอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ ก็ขอบคุณเซอร์ไพรส์ต่างๆ ด้วย ไม่คิดว่าจะเซอร์ไพรส์กันได้ขนาดนี้นะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ โอเคค่ะ วันนี้ทุกคนฟินกันไหมเอ่ย อ่านะคะ และสุดท้ายนะคะ อยากจะขอบคุณนะคะ ผู้ เรียกว่ากลุ่มเลยดีกว่า ถ้าไม่มีพวกเขาเหล่านี้นะคะ งานดีๆ งานฟินๆแบบนี้ก็จะไม่เกิดนะคะ ขอขอบคุณนะคะทีมงานทั้งหมดของ Love Sick The Series วันนี้ขอเสียงตบมือให้ทีมงานด้วยค่ะ อีกหนึ่งบุคคลนะคะที่เราไม่พูดถึงไม่ได้เลยนั่นคือผู้สนับสนุนใจดีนะคะ ที่อยู่เคียงคู่ซีรีส์เรื่องนี้มาตลอดนะคะ ท่านแรก โออิชิแซนด์วิชค่ะ บริษัทศรีนานาพรกรุ๊ปผู้จำหน่ายเจเล่บิวตี้เบนโตะและโลตัสน่องไก่ค่ะ เท็ดดี้เฮาส์ค่ะ เมเจอร์ซินิเพล็กซ์ โรงภาพยนตร์สยามภาวลัยสยามพารากอน คำแบรนด์เสื้อผ้าสวยๆของนักแสดงในงานวันนี้ค่ะ และสุดท้ายช่องเก้าอสมทค่ะ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ คนต่อมาที่เราจะพูดถึงคือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด ขอเสียงตบมือให้พี่กวางเจ้าของ Love Sick ชุลมุนหนุ่มตะเกียงน้ำมันฉบับนิยาย original ค่ะ สุดท้ายเลยนะคะ คนที่หยิบเรื่องราวหยิบตัวอักษรมาทำให้เกิดความฟิน มาทำให้เกิดขึ้นจริงบนจอโทรทัศน์และในงานวันนี้ ขอเสียงตบมือให้พี่แอนดี้ผู้กำกับ Love Sick The Series ค่ะ
เชิญบนเวทีครับอย่าเพิ่งหนีครับเชิญบนเวที เชิญบนเวทีครับ
เดินตาม อ่ะไหนๆพี่แอนดี้อยู่ตรงนี้แล้วพี่แอนดี้พูดอะไรกับแฟนๆสักนิดนึง
หล่อจุง
ไม่ได้นอนมาห้าวัน โอเคขอบคุณมากนะครับที่มาในวันนี้นะครับสิ่งที่เรากับทีมงานและทุกๆคนคิดเสมอว่าเราไม่ได้มืออาชีพเรามือใหม่แต่เราจะพยายามเป็นมืออาชีพนะครับเพราะฉะนั้นใดๆก็ตามแต่ที่เกิดขึ้นเรารู้สึกว่าเราทำมาด้วยความรักและเราก็คิดว่าความรักที่เราทำกันทุกคนเนี่ยน่าจะส่งผลให้ทุกคนมีความสุขไม่มากก็น้อยนะครับแล้วก็หลังจากวันนี้ก็คง ขอให้เดินทางต่อไปกันอีกอย่างนี้เรื่อยๆนะครับนะครับแล้วก็ ยังไงกลับบ้านกันด้วยความปลอดภัยนะครับแล้วก็เดี๋ยวน้องๆเนี่ยอาจจะไม่ได้มีการถ่ายรูปร่วมกันข้างหน้านะครับเพราะว่าด้วยความที่คนเยอะมากแล้วเราก็แต่แน่นอนว่าพอน้องๆเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จแล้วเนี่ยจะต้องแอบเจอกันได้บ้างนะครับเราไม่ได้เก็บน้องไปเลยนะ <laughs> ยังไงก็แอบเจอข้างหน้ากันได้นะครับก็หวังว่าคงจะมีครั้งต่อไปนะครับแฟนมีตครั้งที่สามยังไงให้โอกาสเราด้วยอีกครั้งหนึ่งขอบคุณมากครับ
เอามีกันไหม
ขอบคุณค่ะ ค่ะตอนนี้สุดท้ายนะคะขอบคุณแฟนคลับทุกท่านนะคะที่มาชมแฟนมีตในครั้งนี้นะคะเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพขอบคุณค่ะ สื่อมวลชนนะคะสามารถสัมภาษณ์กับตันและไว้นะคะได้ที่ backdrop ข้างหน้านะคะหลังจบงานค่ะขอบคุณค่ะ
ใจเย็นใจเย็น อ๋อ ใจเย็นก่อน มา